ระบบการทำงานไปพร้อมๆกันนะครับนะตัวนี้นะครับ สามสิบหกแรงม้าครับตัวนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้ใหม่ครับทำสีให้ใหม่นะครับ สามแสนสามหมื่น นะครับตัวนี้เขาเรียกว่าตัว special เสียงเครื่องแน่นดีครับ เกียร์หน้านะครับขึ้นลงปกตินะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ตัวนี้ราคาที่ สามแสนสามหมื่น บาทครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าเกียร์ shuttle ครับดูนะครับว่า shuttle ยังยังไงนะครับเราสามารถเข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังได้โดยไม่ไม่ต้องหยุดจอดรถนะครับ นะครับตัวนี้นะครับสามารถเข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังได้โดยที่เราไม่ต้องหยุดจอดรถเลยนะครับตัวนี้นะครับก็ถือว่า คล่องตัวมากนะครับตัวนี้คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส จี นะครับดูด้านหลังชุดท้ายครับดูชุดท้ายนะครับมือกล้องครับ ดูชุดท้ายนะฮะ ชุดท้ายนะครับสวยๆเดิมๆนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราเก็บสีให้ใหม่นะครับรอบคันนะครับ สวยๆเข้าบ้านครับตัวนี้ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับรถจดทะเบียนปีห้าแปดครับคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส จี นะฮะ นะครับ ก็ถือว่าคล่องตัวดีมากนะครับจบไปคันที่หนึ่งนะฮะผมก็ทดสอบระบบการทำงานให้ดูนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับลูกค้านะครับวันนี้ทั้งสี่ท่านนะครับเป็นอย่างสูงนะครับที่ ทั้งเข้ามาดูรถนะครับแล้วก็วางเงินสั่งจองนะครับแล้วก็ทั้งที่เข้ามาดูรถแล้วก็ยังไม่เห็นรถนะครับก็วางเงินมัดจำไว้ก่อนนะครับขอบพระคุณลูกค้านะครับทั้งสี่ท่านเป็นอย่างสูงไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่จองรถคูโบต้านะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับจากอำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะครับลูกค้าที่จองรถคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด คันอยู่ด้านหลังนี้นะครับ อันนี้รถรถเพิ่งมาถึงนะครับอันนี้รถมาจากนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับลูกค้าจากจังหวัดอุบลนะครับก็มาสั่งจองไว้เหมือนกันนะครับก็ตามมาสั่งจองนะครับตัวนี้ก็เครื่องเกียร์ดีครับเครื่องเกียร์ดีมากนะครับเดี๋ยวผมเอากุญแจมาให้ดูหน้าที่ขอกุญแจหน่อยลูกนะฮะ เดี๋ยวเอากุญแจมาให้ดูนะฮะ นะครับ อันนี้มาสั่งจองแล้วเราก็จะเก็บสีให้ใหม่นะครับทำสีให้ใหม่นะครับเครื่องดีๆครับใช้งานอยู่แค่สี่ร้อยสี่สิบสามชั่วโมงชั่วโมงขาดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับตัวธรรมดานะครับตัวนี้เป็นรถปีห้าหกนะครับ ตัวนี้เป็นรถปีห้าหกนะครับของลูกค้าที่อำเภอนาจรวยนะครับจังหวัด ของลูกค้าที่อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับมาสั่งจองไว้นะครับจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมาจองเมื่อเช้านะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับเป็นอย่างสูงนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราทำสีให้ใหม่นะครับ ก็ส่วนมากนะครับตัวนี้สามสิบหกนะครับตอนนี้จะมาแรงนะครับเพราะเป็นพิมพ์นิยมนะครับราคาก็ไม่สูงมากนะครับก็จบอยู่ในราคาตัวนี้นะครับเก็บสีใหม่รอบคันก็อยู่ที่ราคา สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับเรา เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่ด้วยหนึ่งคู่นะครับตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเดินไปดูนะครับคันที่ไหนที่ขายได้นะครับ ตัวนี้ก็ปรับลดราคาลงมานะครับตัวนี้ เป็นคูโบต้านะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับตัวนี้จะได้กาดหน้านะครับ กาดหน้าพร้อมนะครับนี่ครับสามารถยกได้นะครับของห้าสิบเลยนะครับไฟหน้าเขาก็จะเป็นแบบอ่า แอล อี ดี Daylight นะครับ Daytime Running นะครับตัวนี้นะครับก็จะสวยๆครับเครื่องเดิมๆนะครับ มือกล้องครับ เครื่องเดิมๆเลยนะครับสีเครื่องสวยๆนะครับตัวนี้นะครับปรับราคาลงมาอยู่แค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทส่งให้ฟรีนะครับสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับส่งให้ฟรีเลยนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับตัวนี้นะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับใช้งานแค่เก้าร้อยห้าสิบเจ็ดชั่วโมงเองนะครับหางก็หางสวยๆครับ อ่าดูนะครับดูเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ให้ดูนะครับ นะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีครับรถราคาสูงๆก็ลูกค้าก็ค่อนข้างที่จะซื้อยากหน่อยนะครับก็ต้องเข้าใจนะครับทำไมถึงไม่ออกนะครับไม่ใช่ว่ารถไม่ดีนะครับ <laughs> รถราคามันสูงนะครับผมเข้าใจอยู่นะครับดูนะครับ สวยๆปิ้งๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับไอ้สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้นะ ครับก็จบไปนะครับสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับก็แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นะครับลูกค้านะครับก็ช่วงนี้นะครับก็จะมีรถเข้ามาใหม่นะครับก็จะเป็นยันม่านะครับ อี เอฟ สี่เก้าสี่ ที เข้ามาหนึ่งคันนะครับแล้วก็ Kubota แอล สองแปดศูนย์แปด Kubota แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับนะครับเข้ามานะครับอีกอย่างละหนึ่งคันนะครับแล้วก็จะมีสามสิบหกนะครับเป็นรถตักนะครับรถรถตักเกษตรด้วยนะครับเข้ามาอีกหนึ่งคันนะฮะแล้วก็ บี สองหนึ่งเอ่อ บี สองสองสี่สองศูนย์ นะครับหรือ Kubota บี ยี่สิบสี่ แรงนะครับรถยี่สิบสี่แรงม้านะครับวันนี้เราก็มาอัปเดตนะครับช่วงเย็นๆนะครับของวันที่วันที่เท่าไหร่นะแม่ อ๋อวันที่ยี่สิบสามนะครับวันที่ยี่สิบสามนะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับก็พามาชมสินค้าที่หน้าร้านเรานะครับอ่ะมาเดินดูครับมาเดินดูนะครับก็ช่วงเย็นๆเนาะนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ปั่นนานะครับก็เราก็จะมีโรตารี่นะครับฟาร์มเทคนะครับสินค้าคุณภาพนะครับ ปีนี้นะครับเราจัดส่งไปแล้วถึงหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับการันตีได้นะครับจากยอดขายนะครับเฉพาะทางทีมงานนัทเทคเตอร์นะครับที่ส่งไปนะครับตรงนี้นะครับก็ใช้ดีครับไม่มีปัญหานะครับกลับมาที่หลังแน่นอนนะครับใบของเราหนาเจ็ดมิลนะครับใบมีดก็จะเป็นเป็นงานฟอสครับใบมีดจะเป็นงานฟอสนะครับงานฟอสอย่างดีเลยนะครับแล้วก็จะเป็น โรตารี่ของสยามโซล่าครับตัวนั้นนะครับราคาเริ่มต้นที่ สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับ สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับส่วนผานยกล่องผานขุดมันนะครับเดี๋ยว อาทิตย์หน้านะครับสินค้าเราก็จะเข้ามาอีกนะครับทั้งสามแบรนด์สามรุ่นนะครับสามแบรนด์สามรุ่นนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังครับไปดูด้านหลังการเก็บงานนะครับ วันนี้นัทก็จะพา นะครับลูกค้า ชม ที่ด้านหลังอู่นะฮะ